ทำอะไรอยู่เหรอคะ อ้าว นวดหน้าค่ะ บังเอิญได้ของเล่นใหม่มานะคะ เครื่องนวดแบบอัลตราโซนิกนะคะ แล้วก็นวดกับครีมจีรัง นี่ ครีมจีรังของเรานะคะ ครีมจีรังมีเนื้อที่เนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำมากๆนะคะ ก็เหมาะกับการนวดหน้านะ จะนวดด้วยกัวซานวดด้วยมือ หรือนวดด้วยเครื่องนวดต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ได้ตัวนี้มาสนุกมากเลย เขาจะเป็นเครื่องนวดนะที่นวดด้วยการสั่นนะคะ อันนี้ความถี่สูงมากอยู่ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีเลยนะคะ อนกก็เลยแบบว่าลองมาใช้ดูซิมันจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้เริ่มขี้เกียจละ นวดหน้าด้วยเกลือซานวดหน้าด้วยมือแบบ เอ่อ มาตัวนี้มันก็เหมือนง่ายกว่าเยอะนะคะ เนี่ย แล้วก็เราก็นวดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะคะ การสั่นของเขานะจะไปช่วยกระตุ้นนะคะ การไหลเวียนของเลือดทุกคน ทำให้หน้าเราดูกระจ่างใสนะคะ จากจริงๆใช้ครีมจีรังก็หน้าใสอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ อ่า มันเหมือนผ่อนคลายด้วย เพราะว่าตัวนี้จะช่วยในการผ่อนคลายนะคะ ผิวหน้าของเรานะคะ จากที่มันมีความเครียดอยู่นะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าผิวหน้าของเราก็เครียดได้นะ อ่า บางทีเราเครียดนะคะ มันก็ออกทางสีหน้าด้วยเนาะ แล้วก็การโดนมลภาวะหรือแสงแดดอะไรต่างๆ ก็สามารถจะสร้างความเครียดให้กับผิวได้นะคะ เราจะมาผ่อนคลายเขานะคะ ผ่อนคลายสบายจังเลยอ่ะ และตัวนี้จะช่วยยกกระชับผิวด้วยนะคะ เขาจะไปสั่นนะคะ ไปกระตุ้นถึง เอ่อ ชั้นกล้ามเนื้อนะคะ เราก็จะรู้สึกได้เลยว่า เอ่อ กล้ามเนื้อนะคะ จะได้ช่วยกระชับ ครีมจีรังเนี่ยจริงๆช่วยกระชับผิวอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขากระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอีลาสตินได้สูงมากๆนะคะ แต่จะเป็นการกระตุ้นที่ชั้นหนังแท้ อ่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นในเรื่องของกล้ามเนื้อนะคะ กระตุ้นของกล้ามเนื้อช่วยๆกันไปนะคะ สำหรับรอยนี้ก็ ใครมีร่อง จัดไป อุ้ยชอบอ่ะ สนุกมากเลย นะคะ แล้วเขาจะช่วยผลักครีมนะคะ ผลักเนื้อครีมให้ซึมลงสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ จริงๆครีมจีรังก็ซึมลงทุกชั้นผิวอยู่แล้วนะคะ แต่แต่ว่ามันก็มีเทคนิคอีกหลายอย่าง อย่างเช่นว่าบางทีถ้าเราล้างหน้าเสร็จแล้วเราปล่อยหน้าแห้งแล้วมาทาครีมเนี่ย ครีมก็จะลงสู่ผิวได้น้อยกว่าตอนที่ทาตอนผิวหน้ายังชื้นๆอยู่นะคะ หลังจากล้างหน้าซับหน้าหมาดๆแล้วลงครีมเลยก็จะทำให้ครีมลงสู่ผิวได้ดีกว่าถึงสิบเท่านะ จากที่เขาเอ่อแนะนำมานะคะ แต่ถ้ามีตัวนี้ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ ช่วยเสริมทับเข้าไปอีกนะคะ อ่า แบบนี้เลยสบายๆ ชอบอ่ะ เพื่อนๆคิดว่ายังไง เออ น่าสนใจอยู่นะ